เฮ้ย หาวยังไม่เหมือนหอนยังอยู่ เหมือนตุ๊กตาอยู่อย่างทุกคน
Hi Hi ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Pinky Pleng Channel วันนี้มาแบบกรุบกริบเพราะว่าเรามากับอุปกรณ์ใหม่นะคะ ตื่นเต้นมากนั่นก็คือไมค์ตัวนี้นี่เอง ตั้งใจซื้อไมค์นี้มาโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมาทำทำ เอ เอส เอ็ม เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนั่นเองค่ะทุกคน คือเป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้น คือยังไม่เข้าใจว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ มันคือการ พูดเบาๆแบบนี้ แบบ พูดเหมือนคนแบบแอบแซบกันอะเข้าใจป่ะ พูดแบบ หลบๆซ่อนๆ หรือว่าเป็นการกระซิบแบบ หวัดดีทุกคน วันนี้นะเราก็จะมาล่าท้าผีกัน อะไรประมาณนั้นก็ยังไม่ยังไม่ชัดเจนเนาะยังไม่เคลียร์ไปดูจากหลายๆช่องก็ไม่แน่ใจว่าสรุปมันคือการกระซิบหรือการพูดเบา เอาว่าจะทำแบบ ในแบบฉบับของเราแล้วกัน <gasps> ฉันว่าฉันลืม หรือฉันไม่ลืมวะ ฉันแบบ welcome พวกเธอหรือยังแบบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หรือยัง ฉันจำไม่ได้ <laughs> ทำไมความจำฉันสั้นอย่างนี้อะ ฉันว่าฉัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ๊ะ น่าจะยินดีต้อนรับเข้าสู่แล้วนะ ไม่งั้นเราจะเริ่มคลิปได้ไงวะ ช่องของเรามีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะคะ ก็ ตื่นเต้น <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งใน หนึ่งพัน ผู้ติดตามของเพลงนะคะ จริงๆเนี่ยตอนแรกก็จะกะจะมาทำช่องนี้เป็นแบบเก็บความทรงจำทำวิดีโอให้เพื่อนๆดู แต่ว่าพอมีคนเริ่มติดตามก็ดีใจมากๆนะคะ หลังจากนี้ก็คือจะพยายามทำคลิปบ่อยขึ้น เฮ้ย ฉันลืมไปว่าฉันจะมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ วันนี้ โอ้โห พูดซะเสียงดังเลย โอเค ก็อย่างว่านะคะ ก็จะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ตามใจฉันนะคะ ดังบ้างเบาบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ กินผักกรอบกันทุกคน คือผักกรอบช่วงนี้มันฮิตมากๆ เพิ่งมีโอกาสได้กินเพราะว่าช่วงนี้เรียนหนักมากค่ะ เบาได้เบาแต่อาจารย์ไม่เบาเลย เพิ่งมีเวลามาทำคลิปนะคะ นี่นะคะก็เป็นแบรนด์ที่เราเลือกมาวันนี้ก็คือแบรนด์กินเล่นนะคะ สาเหตุที่เลือกแบรนด์นี้เนี่ยมา สาเหตุที่เลือกแบรนด์นี้มาเนี่ย ไม่ใช่สปอนเซอร์อย่างใดนะคะ ยังไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ
เขามีผลไม้ผสมมาด้วยนะ หลายเจ้าเนี่ยจะเป็นแค่ผักกรอบเฉยๆ แล้วก็เขาอะมีอันนี้ด้วยทุกคน ลูกมะเดื่อหรือว่าลูกเดื่อฝรั่งอะคือมันหน้าตาน่าสนใจมาก แล้วเพลงไม่เคยกิน ก็เลยแบบ เออ ลองสั่งมาดูแล้วกันเป็นเจ้านี้นะคะ
คือเห็นเขาแบบหนีบไมค์ไว้ตรงนี้ใช่ปะแต่เพลงรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ยินแน่เลย ถ้าเพลงหนีบไว้ไมค์ไว้ตรงเนี้ย คืออยากจะบอก ฮัลโหลได้ยินปะ Cause you're hot and you cold you yes and you no you're in and you're out ได้ยินหรือเปล่าคะ เฮ้ย อยากแต่งงาน อ่ะจะมาแกะกันนะคะทุกคน ถุงใหญ่มากนะคะ ซื้อมาจากหน้าเพจเออราคาจำไม่ได้แล้วว่าเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ ว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่ จะมากินกันเริ่มต้นด้วยหยิบมาได้เป็นอันเนี้ย เหมือนจะเป็นบีทรูทนะคะ บีทรูทหรือเปล่าไม่รู้สีแดงอ่ะ คือเพลงเคยกินของจีนนะทุกคน แต่ของจีนมันเหม็นอ่ะ มันไม่ได้เหม็นแต่คือกลิ่นผักมันชัดมากเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าของแบรนด์ไทยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทำไมอ่ะ กลิ่นผักมันชัดมาก จะมาลองกินกระเจี๊ยบกันนะ คือกระเจี๊ยบเนี่ยเพลงเคยลองกินของจีนแล้วนะ มันเหม็นกลิ่นผักอะทุกคนงั้นมาลองกิน <laughs> เห็ดหอมหน้าตาก็น่ารักคิคุอโนเนะ อืม ก็ใช้ได้นะ ถือว่าอร่อย อร่อยกว่ากระเจี๊ยบ แล้วก็บีทรูทอ่ะ อืม อันนี้เลยกว่าที่เราสนใจที่สุดนะคะ ก็คือ ลูกมะเดื่อนะ ว่าเขาเรียกว่าลูกเดื่อฝรั่ง ดูดิหน้าตามันน่าสนใจมากอ่ะ แต่อันเนี้ยเห็นไหมเป็นรอยกัดไปแล้ว คือฉันกัดไปแล้วนะ คือฉันหาเต็มลูกไม่เจอ เจอแบบนี้ ฉันจะมากินให้ทุกคนดูนะ มันไม่กรอบอะทุกคน มันเหมือนเราเคี้ยวโฟมอะ
ครุบ เป็นประมาณนั้นอะ รสชาติเหรอไอตรงสีแดงๆอะข้างในสีแดงมันก็เหมือนสตรอเบอรี่ไว้ข้างนอกมันก็เหมือนเรากินเปลือกเปลือกผลไม้สักอย่างอะ ไม่อร่อยอะ
สตรอเบอรี่ค่ะ พี่อยากสตรอเบอรี่ได้ป่ะ เปรี้ยวมาก แต่อร่อยนะ สตรอเบอรี่อร่อยสุดแล้วตั้งแต่กินมา มันก็คือแบบจะกรอบนุ่มๆฟูๆอ่ะ เปรี้ยวโดดแล้วก็หวานตาม เคี้ยวๆไปมันก็จะหนึบๆนิดนึง อันนี้อุทัยทิพย์นะคะ ไม่ต้องสงสัย ทาปากมาเมื่อกี้ ขนุนเนาะ ขนุนเนี่ย play safe สุดแล้วนะคะ แล้วทำไมฉันต้องสะบัดผมสะบัดไปสะบัดมา เฮ้ย ฉันลืมอีกแล้ว ฉันลืมว่าฉันต้องทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอ้ย จะได้ทำไหมเนี่ยวันเนี้ย ลองดูก่อนนะ ถือว่าครั้งนี้จะเป็นเทปที่แบบ ซ้อมไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ ซ้อมการทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะคะ เอาละค่ะ ชิ้นต่อไปที่เราจะกินนะคะ นั่นก็คือขนุนมีสีเหลืองอร่าม เหมือนกับฟันของเรา
อืม ตัวรสชาติเนี่ยถือว่าอร่อยใช้ได้เลยนะคะ ก็เหมือนขนุนทั่วไปกรอบๆฟูๆนะคะ
ก็นั่นแหละค่ะ ถือว่าจบไปแล้วนะคะทุกคนกับการรีวิวกินผักกรอบนะคะ อ๋อ อีกอย่างที่อยากจะมาเตือนก็คือคนที่ไม่กินผักอ่ะ หนีไป
Run.
ไม่เชื่อว่าไม่กินผักแล้วจะมากินผักกรอบได้ไม่จริง ผักกรอบคือกลิ่นผักยังครบทุกประการ ผักสดกลิ่นยังไงผักกรอบก็คือกลิ่นอย่างนั้น ไม่เหมือนสารอาหารสารอาหารมันก็คงแบบไม่ได้เหลือเยอะขนาดนั้นนะคะ มันแค่เป็นขนมกินเล่นอะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่กินผักเนี่ยน่าจะไปหาทางเลือกอื่นดีกว่า อย่างเช่นผงผักหรือ whatever ที่ไม่ใช่ผักกรอบนะผักกรอบนี่มันดู อืม ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้น ก็กินให้ความเพลิดเพลินนะคะ ลืมพูด เอ เอส เอ็ม อาร์ อีกแล้ว <laughs> Sorry baby เอออันนี้มันเป็นคลิปแรกที่แบบเพลงมาพูดพูดคุยคุยเยอะๆอย่างนี้นะคะ ตื่นเต้นนิดนึงยังไงก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวทุกคนนะคะใครที่อยากให้เพลงทำคลิปอะไรเนี่ยสามารถเมนไว้ข้างล่างได้นะคะทุกคนอาจจะไม่ได้ยินหรือเปล่า
เสียงน้องหมาเพลงนะคะ ตอนนี้ร้องเป็นระยะแล้วเดี๋ยวเราจะพาน้องมาทักทายทุกคนหน่อยนะคะ
เจ็บไมค์ก่อนนะคะทุกคน กล้ามา อยู่ในวัยกำลังแบบเธอมาโชว์ตัวหน่อย เธอเผื่อเธออาจจะได้เป็นดารานะเอาดีๆ เป็นดาราหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยอยู่ในวัยกำลังกัดเลยนะคะทุกคน สวัสดีครับ ชื่อลูก้านะคะเป็นผู้ชายเมียวเมียว เมียวเมียวว่างๆนะคะเพลงก็จะพาหมาไปเดินเล่นแปะรูปค่ะ ก็เป็น Paris Hilton ไปเลยสิคะทุกคนโอ้โหในรูปเนี่ยตอนนั้นยังตัวเล็กมากนะคะก็ประมาณเดือนที่แล้วได้มั้งไม่ถึงเดือนอะในรูปอะเจ็บมากชอบเล่นเจ็บๆอะหยุดถ้าเธอไม่หยุดไม่หยุดกัดฉันนะฉันจะเอาเธอไปต้มยำหุยหุยหุยเจ็บโหไม่ไหวแล้ว เจ็บเจ็บ ลูก้าเจ็บมากเออด้วยอะ เจ็บ ใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ยแล้วแล้วนะคะ ภารกิจในการเก็บหมาของเราก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ เรามาปิดคลิปกันดีกว่านะคะขอบคุณมากจริงที่ทุกคนแบบว่าติดตามกันแล้วก็ดูคลิปของเพลงนะคะ ยังไงก็นั่นแหละค่ะถ้าใครอยากให้ทำอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลย ได้ยินปะ นางร้องไม่ไหวแล้วเดี๋ยวฉันคงต้องอุ้มนางไปหาคุณพ่อแล้วนะคะวันนี้นะคะก็ลาไปก่อน เฮ้ยแต่เรายังไม่ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยหรือเปล่าทำน้อยมากอ่ะ อยากทำเป็นจัง อ่ะเรามาลอง เอ เอส เอ็ม อาร์ ช่วงท้ายก่อนจะปิดคลิปกันดีกว่านะคะก็ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะคะยังไงก็วันนี้นะคะไปก่อนแล้วกันค่ะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะบ๊ายบาย I love you บ๊ายบายค่ะ